Honda Type R ปี 2025 มาพร้อมกับความแรงและเอกลักษณ์ที่ยังคงสะกดสายตาคนรักรถสปอร์ตทั่วโลกเสมอ ตั้งแต่การออกแบบภายนอกจนถึงเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายใน ตัวรถรุ่นใหม่นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสานต่อชื่อเสียงของตระกูล Type R ที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะความเร็วและการควบคุมที่เหนือระดับการเปิดตัวครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของวงการยานยนต์ปี 2025 เพราะ Honda ได้นำเอาความล้ำสมัยขององค์การออกแบบและนวัตกรรมใหม่ๆมาผสมผสานเข้ากับจิตวิญญาณดั้งเดิมของ Type R ได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ Honda Type R 2025 ยังคงรักษาโฉมความเป็นสปอร์ตที่ดุดัน เส้นสายคมชัดบอดี้กว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ กันชนหน้าและด้านหลังถูกออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติและดุดันกว่าเดิม ช่องดักลมขนาดใหญ่และสปอยเลอร์หลังที่โดดเด่นทำหน้าที่ไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ให้กับตัวรถ ไฟหน้าเลดที่ออกแบบเรียวเล็กให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว พร้อมล้ออัลลอยน้ำหนักเบาขนาด 20 นิ้วที่ให้ทั้งความสวยงามและสมรรถนะในการเกาะถนน ภายในห้องโดยสาร Honda Type R 2025 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันโทนสีดำตัดกับสีแดงยังคงเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Type R เบาะนั่งสปอร์ตแบบ bucket seat ที่โอบกระชับตัวผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าอย่างลงตัว พวงมาลัยหุ้มหนังกลับพร้อมโลโก้ R สีแอร์ตรงกลางพวงมาลัยเพิ่มความสปอร์ต หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ แผงหน้าปัดดิจิทัลที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ในโหมดต่างๆได้ชัดเจนและทันสมัย เครื่องยนต์ของ Honda Type R 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 2.0 ลิตร แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีพละกำลังสูงขึ้นถึง 330 แรงม้าและแรงบิด 420 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Type R สำหรับคนที่รักความรู้สึกดิบแท้ขององค์การเปลี่ยนเกียร์ด้วยตนเองเสียงคำรามของท่อไอเสียที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ดุดันกว่าเดิมสร้างความเร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วและแรงสมกับเป็นรถในตระกูลสมรรถนะสูง ระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งใหม่เพื่อรองรับทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการขับแบบเร้าใจในสนามแข่ง ระบบเบรก Brembo ที่ให้การหยุดที่มั่นใจและแม่นยำ Honda ยังใส่เทคโนโลยีควบคุมเสถียรภาพและระบบปรับโหมดการขับขี่หลายแบบ ตั้งแต่โหมดคอมฟอร์ตที่นุ่มนวลสำหรับใช้งานในเมือง โหมดสปอร์ตสำหรับการขับบนถนนทั่วไปที่ต้องการความสนุก และโหมดบวก R ที่จะปลดปล่อยสมรรถนะทั้งหมดออกมาอย่างเต็มที่เพื่อสายแข่งตัวจริง นอกจากสมรรถนะแล้ว Honda Type R 2025 ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด โดยติดตั้งระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่มีฟังก์ชันช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งในความแรงและความปลอดภัยทุกครั้งที่ออกเดินทาง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Honda ได้ออกแบบ Type R รุ่นใหม่นี้ให้ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น แม้จะเป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะสูง แต่ก็ยังคงความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างขวาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 2 โซน หรือการเก็บเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้สามารถขับขี่ในระยะทางไกลได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สำหรับแฟนๆ ที่เฝ้ารอ Honda Type R 2025 รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่รวมทุกอย่างที่คุณต้องการไว้ครบทั้งความแรง ความสปอร์ต และความสะดวกสบายในชีวิตจริง มันไม่ใช่แค่รถสำหรับโชว์แต่เป็นรถที่สามารถพาคุณสนุกไปกับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองทางไกลหรือแม้กระทั่งในสนามแข่ง หากคุณเป็นคนที่ชอบรถสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกการขับขี่ที่แท้จริง Honda Type R 2025 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่สวยงาม เครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบช่วงล่างที่มั่นคงหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยทุกอย่างถูกใส่รวมไว้ในรถคันนี้อย่างสมบูรณ์แบบ และก่อนจบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่จะมาพร้อมความน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป